สองตัวสิเอาหลายปานใดล่ะพ่อ
เอา 80 ครับ เอา
80,000 แยกตัวเท่าใดล่ะพ่อ
แยกตัว ตัวละห้า
ถ้าแยก
ได้อยู่
ตัวละห้า
เออ
ผู้ใหญ่ตัวหนึ่ง
เออ
แม่มานอยู่บ่พ่อนี่
ฮะ บ่ บ่มานดอก ลูกมันขายไปก็ได้ ลูกมัน
โอ้ แยกลูก เห็นลงๆ อยู่ผมว่าแม่มาน
แต่อยู่บ้านพุ่นลูกมันบ่แยก
วันทำมันสมบ่
บ่ บ่
โอ้ ใหญ่คักตัวนี้ก็ได้พี่น้อง แต่แยกตัวละ 50,000 เพิ่นว่า ฮ้อยเวียดกำลังต่อรองอยู่
ขายแท้ๆ ก็บ่เอา
กระดานก็กูบอกว่าสองเท่าไม่ได้ เอานี่ เอาแบบ เอา 9,000 ผมต่อแล้วบ้าง
แนวเลยนั่นวะ
เอามาจากแม่จะลง
ต่อกันชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้อง โคมนี่ ฮ้อยเวียด <laughs> ต่อกับฮ้อยเวียด เขาให้เท่าไหร่ล่ะฮ้อยเนี่ย
เขาเจ้าให้ 25
25 เขาอยากได้ 20 28 โคมลูกตัวแม่ครับ ฮะ โอ้ แม่กับมัน 3 เดือน เวียดมักอยู่พี่น้อง แต่ว่า <laughs> ยังให้บ่ถึงในจุดที่เพิ่นพอใจ ลูกแรกมั้งครับ แม่นบ่ ลูกแรกบ่ตัวนี้ ตัวนี้
ลูกใด ลูกสอง
โอ้ ครับ สูง 135 อัพอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง 136 เนาะ วัดแล้วครับ สองได้สามครับ ลูกตัวแม่ เฮ้ย คือสีดเหรอ ได้กันแล้วบ่ คือสีดแล้ว โอ้ มันสิแยก
ไปนี่เด้อ 5,000
5,000 เป็น 26,000 เอ้า เนี่ยครับ
ผมลูกจะฉีดนะ
ลูกไม่ใช่ ไอโฟนอะ หาจากไอโฟน
ขายลูกมันบ่เนี่ย
ขายแล้ว
สู้เขาบ่ได้
อ๋อ ก็ปัดมือ
ครับ โอ้
ผัวเมียเว้ากันนะ เขาสิขายอยู่
ครับ
ห้อง ห้อง เอาแม่มันขึ้นมาจากกัน
ปล่อยไปนำแม่โลด
เอาแม่นมาส่งลูกมันซะก่อน เรียบร้อย ฮ้อยเวียดครับพี่น้อง
อ้าย อันยับรถให้พ่อเนี่ย พ่อเดี๋ยว
ขายแบบงงๆ ครับ ฮ้อยเฮาก็ได้ <laughs> ฮ้อยไทยเฮา สู้เวียดบ่ทันครับ รับมือเวียดบ่ทัน บ่ได้ราคาตามที่มักที่หมายปานใด
เอาบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ เอา นัดหน้ามาสู้ใหม่ <laughs> หามาสู้ใหม่ <laughs> ฮ้อยมาใส่เนาะครับเนาะ
มาแต่บ้านดุงค่ะ
มาหลายนัดแล้วบ่ครับอยู่นี่
จ้า นัดแรก
เพิ่งนัดแรก บ่คุ้นหน้านะ ครับ เอา มาสู้ใหม่นัดหน้า <laughs> พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ตัว ครับ เอา
แม่นเขาเฮ็ดหยัง เอาลูกมันไปใส่ซั่น